สวัสดีครับแชร์ทริคเที่ยวครับผมคลิปนี้จะพามาเลือกซื้อเสื้อกันหนาวไปเที่ยวต่างประเทศกันครับเนื่องจากญี่ปุ่นเขาเริ่มเปิดประเทศแล้วนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่ uniqlo นะครับพระรามสามนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยครับ สำหรับใครที่เที่ยวหน้าหนาวนี่เหมาะมากๆครับสำหรับ Heattech นะครับของ uniqlo เขานะครับก็คือเป็นเสื้อกันหนาวแบบบางๆใส่แล้วแต่ว่าอบอุ่นนั่นเองครับซึ่งเขาจะมีหลายแบบมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับนี่ฮะช่องนี้เลยครับนี่ฮะอ้าวน่าจะเป็นอีกด้านหนึ่งครับเข้าผิดครับ <laughs> นี่ครับซึ่งเสื้อนี้เนี่ยเป็นเสื้อใส่ด้านในนะครับกางเกงใส่ด้านในนะครับนี่ฮะ สำหรับเสื้อด้านในที่ให้ความอบอุ่นของเขานะครับหรือว่า Heattech นะครับเขาก็จะแบ่งออกเป็นสามอย่างนะครับตามระดับความหนาวนั่นเองครับ Heattech นะครับอันดับหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นเสื้อกันหนาวที่เหมาะกับอุณหภูมิประมาณ ห้าถึงยี่สิบ องศานะครับ หรือว่าถ้าคนกลัวหนาวเนี่ยก็จะสามารถใช้ Extra Warm ได้นะครับเออแล้วก็ที่แบบอุ่นที่สุดนะครับ Ultra Warm นั่นเองครับสำหรับใครที่จะไป location ที่มีอุณหภูมิขนาดไหนก็ลองเลือกดูครับให้มันเหมาะนะครับเพราะว่าถ้าเราไปเลือกที่แบบ มันอุ่นเกินไปเนี่ยเราอาจจะร้อนได้นะครับผมนี่ฮะแล้วนี้ก็จะเป็นชุดด้านในนะครับเป็นเสื้อนะอ่า นี่ฮะ ของเขาก็จะมีหลายสีหลายแบบนะครับแล้วก็จะแบ่งเป็นล็อกให้ชัดเจนว่า Heattech Extra Warm Ultra Warm เท่าไหร่นะครับราคาตามนี้เลยนะครับผมนี่ฮะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเนื้อผ้าด้านในดีกว่าครับว่ามันแตกต่างกันแค่ไหนฮะ มาเริ่มกันที่ Heattech ครับนี่ฮะ ลักษณะผ้าจะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ครับ ไม่ไม่ไม่หนานะครับเป็นแบบบางๆเลยแต่ว่าให้ความอุ่นได้ดีครับ ตัวนี้ฮะ ต่อไปนะครับก็จะเป็น Extra Warm นะครับก็จะมีความ หนาขึ้นนิดหน่อยนะครับมีการถักลายที่หนาขึ้นเมื่อเทียบกับ Heattech นะครับนี่ครับแล้วก็ไปที่ระดับสุดท้ายครับ Extra ไอ Ultra Warm นะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบว่ามีความหนานุ่มนะครับ นอกจากนี้นะครับเขาก็ยังมีแบบเสื้อ ด้านนอกเสื้อกันหนาวด้านนอกเมื่อกี้คือใส่ด้านในนะใส่เสื้อชั้นข้างในนะครับอันนี้ก็จะเป็นเสื้อกันหนาวที่ใส่ด้านนอกนะครับผมนี่ครับนี่เรียกได้ว่ากันลมได้ด้วยนะครับ อย่างที่รู้กันนะครับสำหรับอากาศที่ญี่ปุ่นนะครับลมค่อนข้างที่จะแรงแล้วก็เย็นมากๆนะครับถัดมาอีกนิดนึงครับก็จะเป็นพวกถุงมือนะก็จะมีหลายสีหลายแบบนะครับผมนี่ฮะดู ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันก็จะต้องเลือกดูด้วยว่าเราอ่ะ จะเอาไปทำอะไรด้วยนะอย่างเช่นเอาไปเล่นสมาร์ทโฟนอย่างเงี้ยก็ต้องเลือกอีกแบบหนึ่งหรือว่าเราไม่ต้องการเป็นแบบเนี้ยก็ต้องเลือกอีกแบบหนึ่งนะครับนี่ฮะ มันจะต่างกันนะเพื่อนๆนะ คือถ้าเป็นแบบสมาร์ทโฟนได้ก็คือแบบแตะหน้าจอมือถือเราได้ไง เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะมาลองให้ดูแล้วกันว่ามันเป็นแบบไหนนะ อันนี้จะเป็นแบบแตะสมาร์ทโฟนได้หรือว่าตรงนิ้วเนี่ยมันจะเป็นเหมือนหนังตรงปลายนิ้วเห็นไหมครับนี่ฮะ มันก็จะสามารถเราเลื่อนแตะมือถือเนี่ยได้เลย อ่า ไม่ต้องถอดถุงมือเพราะว่าอะไร เพราะมันหนาว ถอดออกมา <laughs> มือหนาวครับ อันนี้ไม่ต้องถอด แตะหาข้อมูลแมปเมิบได้หมดเลยนะครับ อ่า ต่อไปอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นแบบว่าไม่ได้มีตรงหนังตรงปลายนิ้วนะครับ มันก็จะแตะหน้ามือ เอ่อ แตะสมาร์ทโฟนเราเนี่ย แล้วมันจะเลื่อนไม่ไปนะ เห็นไหม ถ้าใครซื้อแบบนี้เนี่ย ต้องถอดถุงมือออกมาก่อน แล้วค่อยเล่นสมาร์ทโฟน ซึ่งมันหนาวมาก เออ ยังไงผมก็แนะนำแบบแตะมือถือได้นะ นอกจากนี้ครับก็ยังมีแบบอื่นๆด้วยนะ ก็อย่างเช่นแบบนี้นะครับ นี่ครับ กางเกงด้วยเป็นเหมือนชุดวอร์มนะ แต่ว่าผมก็ไม่แนะนำนะ เพราะว่ามันพอไปถึงตรงนู้นแล้วอ่ะ มันกันลมไม่ค่อยได้นะแบบนี้นะ ต่อไปก็เดี๋ยวไปดูของแบบของผู้ชายกันบ้างครับ นี่ครับ มาเริ่มกันที่หมวกไหมพรมกันเลย หมวกไหมพรมนี้ก็สำคัญนะ ใคร ใครจะบอกว่าไม่สำคัญไม่ได้นะ เพราะว่าบางทีอ่ะเราแบบหนาวอ่ะ หนาวแบบหัวอ่ะ <laughs> อันนี้ก็ช่วยได้นะครับ แล้วก็บังหูได้ด้วยนะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นแบบว่ากางเกงนะของผู้ชายนะ ก็ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ สำหรับ Ultra Warm นะครับเพื่อนๆ อ่า นี่เลยฮะ อันนี้เขาก็จะแบ่งเหมือนกันนะ Ultra Warm Extra Warm Heat Tech ธรรมดานะครับ เป็นเหมือนกันนะฮะ อันนี้คือกางเกงครับ ต่อไปก็จะเป็นเสื้อนะ เสื้อก็ราคาอยู่ประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ นี่ฮะ ทั้งชุดหนึ่งก็ประมาณเสื้อกางเกงก็น่าจะประมาณพันหนึ่งนะ สีกลมๆนะ ก็มีสีหลายแบบนะครับ แล้วแต่ชอบ แล้วก็ไซส์ก็มีให้ด้วยนะครับ ก็สามารถเลือกได้เลยนะฮะอย่างที่ผมบอกไปครับว่าเวลาไปเมืองหนาวเนี่ยมันจะหนาวที่สุดก็คือหู เออ มันจะหนาวที่สุดก็คือมือ เออ มือ แล้วก็หูของเราเนี่ยแหละครับ ที่มันแบบโห มันแบบหนาวจนทนไม่ไหวอ่ะ มันต้องมีอะไรใส่พวกนี้นะฮะ พวกตัวพวกอะไรยังพอไหวครับผม อันนี้ก็คือเสื้อเหมือนกันนะครับ แต่ผมลืมบอกไปว่าดีไซน์เสื้อของเขามันก็จะมีหลายแบบนะ แบบคอกลมแบบคอเต่าอะไรพวกนี้ นะครับ มันก็จะมีให้เลือกด้วยนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าแนะนำว่า เอ้ย มันควร จะ คุณจะไปที่อุณหภูมิเท่าไหร่ คุณควรซื้อระดับไหนเนี่ย เขาก็จะบอกเหมือนกันเนี่ยครับ ป้ายก็จะมีบอกให้นะ คือดีมากเลย แน่นอนครับว่าแบบอื่นๆก็มีนะ แบบอย่างเช่นเป็นแบบแขนกุด นี่แขนกุดนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะ นี่ราคาตามนี้เลย มีสีตามนี้ นะครับผม อ่า ต่อไปก็เป็นชุดที่แบบคลุมมาถึงต้นขาก็มีเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ห้าเก้าเก้าศูนย์ ครับ ราคาโหดเหมือนกันนะ แต่ว่าอุ่นแน่นอน เอาอยู่เลยครับ อันนี้คืออุ่นแน่นอนครับ ผมสำหรับตัวผมนะ พอใส่ของ uniqlo เนี่ยก็ถือว่าอุ่นเลยแหละ เอาอยู่นะ สำหรับที่ผมใช้เองนะ แต่ว่าคนอื่นผมก็ ไม่ ไม่แน่ใจนะครับผม แต่ว่าผมมาใส่แล้วอุ่นครับ อยู่ได้สบายเลย ห้า องศา สาม องศาอยู่สบาย แล้วก็ยังมีอันอื่นด้วยนะครับ แบบอื่นๆนะ ก็จะเป็นแบบเล่นสี ทูโทน อะไรประมาณนี้นะครับ เอาละครับ ก็อัปเดตมีประมาณเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปของเรานะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่อง Just Travel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ